มาเอาเมาส์
เฮ้ยฮอกมาแล้ว
เมาส์ ให้เก็บให้ ไอ้แง่ไม่
ป๋าบอยป๋าบอยหมอเซ็ตมาช่วย
อะไรอะไร
ผมพูดมากไม่ได้เจ็บคอ
อะไรเหรอ
ป๋าบอยหมอเซ็ตมาช่วยให้เหรอ
ผมเจ็บคอ
เออกูรู้แล้วไอ้สัตว์มึงบอกกูทำเพื่อ
มันชอบลุมเหมือนจัดให้
ไม่ได้ไงเก็บมาพูดไม่ได้
เอ้ยพวกมึงไม่ไปเรียนกันไงวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ป๋าบอยแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราแทงผมลงแทงผมลงมา
เรียนวันนี้หยุดวันนี้ หยุดทุกวัน
ผมมีประมาณเจ็ดแปดตัวเดี๋ยวลงมา
ไอ้บอยครับไอ้แก่ครับไอ้สัตว์
มึงเละแน่ฮะ
มาดิไอ้สัตว์
แม่มันแม่มันตรงนั้น
ป๋าบอยรอรอรอแป๊บนึงแทงผมลงมา
หัวเยอะยิบหายไอ้สัตว์แม่งไม่ไปเรียนกันไงวะไอ้แม่เจ็ด
เอ้ยไม่เรียน
เรียนเนี่ยไม่โรงเรียนมันหยุดกันอ่ะ
แหมเย็ด
โหโห
แล้ว
เด็กในแคนผมก็บอก
หัวคุยต่อยกูกูรวมหาพ่อมึงไง
กูจบแล้วจบแล้วอย่า
ป๋าบอยรอแป๊บนะมันลงมาละ มันจัดเต็มอยู่
อ่าอ่า
ลงมาลงมา
ตัวนี้เนี่ย
มึงโดนแน่ไอ้พวกเหี้ย
โดนหน้าไอ้พวกที่
เออ
โอ้ยจากแคนโหด
มากนะ
อ้าวตายเลยไอ้เหี้ย
ไปเปลี่ยนเป็นแคนกากไม่เฮีย
แม่งลงช้าชิบหายเลยมันทำอะไรกันวะ
พูดมาก มาก
แคนกากมันเปลี่ยนเป็นแคนกากเออถูกแล้วไอ้สัตว์
ให้มันลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว มา
แต่บอย
เฮ้ยมาเซเว่นมาเซเว่นมา
เฮ้ยมึงมานี่มึงมานี่ไอ้ห้าร้อยพอเนี่ยมานี่ไปนั่งคนเดียว
หาบอย
ว่าไงครับว่าไงครับ
มาเล่นเป็นทีมมาเล่นเป็นทีมกูตาบอย
แล้วเรียนกำลังลงมันช้ามันทำอะไรไม่รู้มันอยู่
ผมลงผมผมนะ
กูตาบอยแล้วเจอแล้วเจอเจอเจอแล้วตาบอย
เซิร์ฟอื่นอยู่กำลังดิ
เรียกทำไม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเออเออตาบอยไม่ ตาบอยที่จริงนี่เล่นเริ่มหน่อยละ
ไหนกลวะ กลอยู่ตรงนั้นมีไหมเนี่ย โอ้โหไม่มีกลเลย
ให้หน่อยดิ
บางมากำลังมาแป๊บนึง
เฮ้ยทนายทนาย ทนายก็บอกมันไปอยู่นู้นดิ
พร้อมยังพร้อมยังฮัลโหล
แป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่หมดครับยังไม่หมด
มึงวิ่งไปหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยตัวนั้นอ่ะ
มีเยอะกว่านี้มีเยอะกว่านี้รอรอกำลังลง
ไอ้สัตว์นั้นนะ
เดี๋ยวตีให้ร้องเลย
อย่ายิงดิ
เออเดี๋ยวมึงได้ร้องแน่แม่เย็ด
แทนกูไหม
พวกคุยไม่ไปเรียนกัน
แม่งเย็ดอย่ายิงดิแม่งเย็ด
โรงเรียนมันหยุดสามวันเดี๋ยวโดนมุมด่า
เอาเหรอ มันหยุดเหรอ
แม่งเย็ดอย่ายิงดิแม่งเย็ด
เย็ด
แม่งเย็ด ยิงเย็ด
พวกมึงไม่ไปโรงเรียนกันเลยพี่
ไม่ไม่อยาก
ใช่ใช่
ไปโรงเรียนไหนแบบ
ผม
ไม่อยากไปแล้วผมขี้เกียจแล้ว
ผมปิดเทอม
อุ้ยไปเจอพ่อแม่เปิดแล้วมันนาน
คุยอะไรก็ปิดเทอมถาวรอยู่ควายก็จบแล้ว
ตาบอลฝั่งนี้ ตาบอลฝั่งนี้สองตัว
ถาวรนี่
โอ้ยแม่งมา
ไอ้นี่อยู่นี่อยู่
โดนหัวเจ็บเจ็บเจ็บ
เยอะจุงเบยอ่ะฮัลโหลเยอะจุงเบย
โตเป็นหมาเป็นหีแล้วมั้งไอ้เหี้ยถาวร โวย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 
อะไรเนี่ยเหงาหนู เหงาใช่ไหม เหงาก็บอก
เฮ้ยกูระวังกูแหลกนะมึงดูกูหน่อยดิ
มาแล้วมาแล้ว
เออ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่หันสวนเลย
เอาเพื่อนตายแล้วนี่ไม่ยิงอ่ะวายที่หายเลยเธอ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มาดิฮัลโหลมาดิฮัลโหลยืนต่อยโอ้โห เก็บหมดจังหวะนี้
ป่าบอยโหดจุงเลย ป่าบอยโหดจุง
อ่ะช่วยกันดูดแล้วช่วยกันดูด
มาแล้วฮัลโหลมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยกันดูดแล้วช่วยกันดูดแล้วโอ้โหเก็บคนเดียวไม่หมดนั่นเนี่ย ช่วยกันดูดหน่อยช่วยกันดูดหน่อยโอ้โห
ป่าบอยแตกที่หนี
ไอ้สัส